สวัสดีค่ะท่านสมาชิกที่ทำตลาดเครื่องกรองน้ำ Nine Miracle Water นะคะแล้วก็สำหรับลูกค้าที่ใช้เครื่องกรองน้ำ Nine Miracle Water นะคะก็ต้องบอกว่ามีหลายๆคนที่ถามเดียมาเกี่ยวกับเรื่องของตัวกรองหยาบนะคะที่เราได้มีการผลิตออกมาสองไส้กรองด้วยกันนะคะว่ามันเป็นยังไงมายังไงหน้าที่ของเขาคืออะไรวันนี้เดียก็เลยถือโอกาสมาอัดคลิปให้กับทุกๆท่านนะคะได้รู้ในเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับตัวกรองหยาบตัวนอกนะคะต้องบอกเลยว่าตัวกรองหยาบตัวนอกเนี่ยสองไส้กรองนะคะมันจะมีทั้งตัว พี พี ตัวนี้ค่ะนะคะตัวนี้เนี่ยมีความละเอียดที่ ศูนย์จุดห้า ไมครอนค่ะเขาทำหน้าที่ในส่วนของการกรองพวกฝุ่นผงและหินทรายต่างๆนะคะหรือว่าโลหะหนักต่างๆที่ติดมากับน้ำพวกโคลนนะคะหรือว่าดินแดงต่างๆนะคะที่ติดมากับน้ำดังนั้นเนี่ยไส้กรองตัวนี้มีความสำคัญมากๆเลยเพราะว่าลดการอุดตันของไส้กรองลำดับต่อถัดๆไปนะคะตัวนี้เนี่ยเราแนะนำว่าควรเปลี่ยนทุกๆเดือนค่ะ ไส้กรองถัดไปค่ะนั่นก็คือไส้กรองเรซินนะคะตัวเรซินเนี่ยเขาทำหน้าที่ในเรื่องของการปล่อยประจุไฟฟ้าหรือทำหน้าที่ในเรื่องของการดูดซับนะคะสารละลายประเภทหินปูนนะคะแล้วก็ปล่อยประจุที่เป็นโซเดียมลงไปในน้ำดังนั้นนี่ก็ลดความกระด้างของน้ำลดการเกิดนิ่วนะคะแล้วก็ไม่ทำให้มีการพวกตะกันหรือหินปูนในน้ำนั่นเองค่ะนะคะตัวนี้ก็มีความสำคัญอีกเช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้เนี่ยเราแนะนำนะคะว่าควรเปลี่ยนทุกๆหกเดือนค่ะนะคะตัวเรซินเนี่ยนะคะจริงๆต้องบอกว่าตัวนี้นะคะเปลี่ยนทุกๆเดือนเนี่ยราคาก็เพียงแค่แปดสิบบาท นะคะก็คือบอกถ้าเป็นเดือนนี้เปลี่ยนทิ้งเลยนะคะเปลี่ยนทุกๆเดือนได้ ตัวนี้เปลี่ยนทุกๆหกเดือนราคาไส้กรองตัวนี้นะคะเรซินเนี่ยอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองค่ะ เองค่ะนะคะเพื่อสุขภาพของร่างกายของเราแล้วก็เพื่อนะคะเป็นเกราะป้องกันการใช้งานของตัวเครื่อง Nine Miracle Water เนี่ยให้ยาวนานเพิ่มมากขึ้นไปนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ในเรื่องของการติดตั้งตัวกรองหยาบกันนะคะตัวเกราะป้องกันเครื่อง Nine Miracle Water นะคะในกล่องของตัวกรองหยาบเนี่ยก็จะมีแบบนี้มานะคะซึ่งในตัวอะคริลิกนี้นะคะก็จะมีไส้กรองอยู่นะคะตัวนี้ตัว พี พี ตัวสีน้ำเงินก็คือตัวเรซินนะคะอ่า แล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นฐานนะคะที่ทำให้เราเนี่ยนะคะติดที่ผนังได้เลยนะคะแล้วแต่ว่าระยะนะคะว่าคุณจะติดที่ไหนแต่ว่าไม่ควรห่างจากก๊อกหรือไม่ควรห่างจากตัวเครื่องกรองน้ำของเรานะคะ อ่า ในตัวของตัวกรองหยาบเนี่ยเขาใส่ไส้กรองมาแล้วแต่ว่าเขาไม่ได้แกะพลาสติกออกให้เรานะนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะต้องใช้งานตัวกรองหยาบจำเป็นจะต้องแกะพลาสติกก่อนนะคะตัวพลาสติกอ่าอันนี้เราแกะแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ใส่ไป นะคะ เสร็จแล้วหมุน นะคะจำเป็นจะต้องหมุนให้สนิทนะคะ ถ้าหมุนให้สนิทเนี่ยก็คือจะต้องใช้ตัวนี้นะคะ มันก็จะมีอยู่ในเครื่องแล้วนะคะอ่า หมุนมาเลย นะคะ นะคะ เพราะว่า ถ้าหมุนไม่สนิทนะคะ เดี๋ยวน้ำมันจะสามารถซึมออกมาได้นะคะ เสร็จแล้วตัวตัวเรซินก็เหมือนกันนะคะ ใช้วิธีการเดียวกันเลยนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดหรือปิดนะคะอ่า แบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วคุณก็ไป ยึดไว้ที่ผนังบ้านนั่นแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ในในกล่องเนี่ยก็จะมีตัวหัวต่อนะคะ ก็ตัวหัวต่อด้านหนึ่งนะคะ จะติดที่ฝั่งเขียนคำว่า in ตรงนี้นะคะ เลย เสร็จปุ๊บอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ ฝั่งนี้จะเขียนคำว่า out นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใช้สายจาก ตัว ก๊อกนะคะ ก็คือจากที่เราต่อสายเบี่ยงทิศทางน้ำตัวหัวต่อเบี่ยงทิศทางน้ำนะคะ วิ่งมานะคะ เสร็จแล้วปุ๊บน้ำนะคะคำว่า in ก็คือน้ำจากก๊อกเนี่ยนะคะ วิ่ง in วิ่งเข้าในตัวกรองหยาบตัว พี พี ก่อน นะคะ เสร็จแล้วปุ๊บก็เสียบเดิมค่ะ อ่านะคะ ตัว out คือ มันจะต้องออกจากตัวกรองหยาบตัวเรซินนะคะ น้ำออกไปเพื่อที่จะเข้าไปที่เครื่องกรองน้ำของเรานะคะ ก็เสียบสายเลยจ้า เสียบเสร็จปุ๊บอีกฝั่งหนึ่งก็คือ ต่อเข้ากับหลังเครื่อง Nine Miracle Water จ้ะ แค่นี้ค่ะนะคะ เป็นการต่อติดตั้งที่ง่ายมาก นะคะ เราแค่นี้เราก็จะมีในส่วนของตัวเกราะป้องกัน ตัวเครื่องกรองน้ำ Nine Miracle Water ของเราแล้วค่ะ